มีเรื่องเล่าเมื่อหอยตัวนี้นะครับอายุครบ 30 ปีเมื่อไหร่นะครับก็จะกลายเป็นหญิงสาวที่ต้องคำสาป นี่คือหอย Sazae นะครับหรือว่าหอยตาวัวนะครับหอยตัวนี้นะครับถ้าเอามาย่างเนี่ยจะอร่อยมากนะครับโดยเฉพาะย่างกับสาเก Sazae เนี่ยเป็นหอยที่ย่างอร่อยที่สุดโดยเฉพาะเครื่องในเพราะว่าเป็นเรื่องเล่าของคนญี่ปุ่นนะครับเล่าว่าเมื่อหอยตัวนี้นะครับอายุครบ 30 ปีเมื่อไหร่นะครับหอยตัวนี้ก็จะกลายเป็นหญิงสาวที่ต้องคำสาปก็จะไปตามหมู่บ้านหลอกให้ผู้ชายหลงรักหลังจากนั้นก็จะกินตับไตไส้พุงของผู้ชายรวมถึงอวัยวะเพศจะหากินไปเรื่อยๆร้อยรักไปเรื่อยๆแต่ว่านั่นคือตำนานนะครับผู้หญิงที่ต้องคำสาปตรงนั้นเนี่ยเธอคงน่าสงสารมากวิธีการที่จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นไม่เติบโตก็คือต้องไม่ให้ครบ 30 ปีเลยต้องเอามากินก่อนวันนี้นะครับเราจะมารู้จักกับ Sazae กันสีสันยังงดงามค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงนะครับเนื่องจากหอยยังเป็นๆอยู่นะหอยสดมาก มาเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ Sazae นะครับอ่ะเชิญครับไปย่างนะครับ นี่ก็เป็นสูตรย่างนะครับใส่มิรินสาเก
มีขิงด้วยนะครับ
มีขิงด้วย
ขิงฝน
โหน่ากินมากนะครับดูสีสันโดยเฉพาะเครื่องในนะออกมาเป็นสีเขียวหยกเลย โอ้ดูน่าทานมากเลยครับ และนี่คือ Sazae หรือว่าหอยหน้าวัวตำนานของหญิงสาวที่ต้องคำสาปตอนนี้เชฟสมชายทำให้2แบบนะครับหนึ่งก็คือต้มใส่โชยุเข้าไปแล้วก็ใส่ขิงเข้าไปนะครับอันนี้คือต้มสาเกนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่าชอบอันไหนนะครับ หลังจากที่ได้ชิมนะครับผมเริ่มหลงรัก Sazae และอาจจะต้องคำสาปแล้วครับ
ฝากติดตาม Journey กับโทนี่